สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับขายที่ดินออนไลน์ by เอก ดุลวิทย์นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลกอนโดอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู ที่ดินเปล่านะครับในเนื้อที่7 ไร่ 7 ไร่เป๊ะๆเลยครับผม นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงครับขายอยู่ที่ ยกแปลงเลยนะครับอยู่ที่1,800,000 บาทนะครับแปลงนี้นะแปลงนี้นะครับนี่ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ แปลงนี้เลยโล่งๆแบบนี้เลยนะครับ แปลงนี้นะครับห่างจากเส้น3209คือเส้น จากจังหวัดกาญมาอำเภอด่านมะขามเตี้ยอำเภอด่านก็จะไปทางเนี้ยครับห่างจากอำเภอด่านเนี่ยประมาณ3 กิโลเองนะครับไม่ถึง5 นาทีก็ถึงความเจริญของอำเภอแล้วเขาก็จะมีทุกอย่างแหละครับตรงนั้น นะครับมี CJ 7ตลาดนัดตลาดสดมีหมดมีอำเภอมีอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะมันเป็นอำเภอครับนะครับห่างจากที่ดิน3 กิโลห่างจากจังหวัดกาญนะประมาณ27 กิโลครับก็ไปเส้นนี้ห่างจาก สายใต้นะครับ ก็ประมาณ129 โลนะครับผม แปลงนี้นะครับเนี่ยสนใจก็ลองเข้ามาชมคลิปนี้กันดูนะครับว่าที่ดินเนี่ยประมาณ7 ไร่เนี่ย1,800,000เนี่ยก็ประมาณนี้ครับเนี่ยนะ แปลงนี้จะมีไฟฟ้านะครับมีไฟฟ้าประปา นะครับเพราะว่ามันอยู่ท้ายหมู่บ้านห่างจากถนนเส้น3209แยกเข้ามาเนี่ยประมาณสัก700 เมตร 600-700 เมตรนะครับมันอยู่ท้ายหมู่บ้านของหมู่บ้าน ตรงนี้เขาเรียกอะไรหมู่บ้านหนองบัวนะครับเนี่ย นะครับนี่แบบนี้เลยแปลงที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างติดถนนนะครับ หน้ากว้างติดถนนยาวปื๊ดไปโน่น ไปถึงนู่นนะครับต้นยูคาลิปตรงนั้นนะครับเนี่ยกว้างติดถนนเนี่ยนะประมาณ50มาติดดงยูคาลิปเนี่ยหน้ากว้างเนี่ยประมาณ50เลาะดงยูคาลิปไปเนี่ยขวามือนะครับ275ตัดท้ายที่มีต้นตาลนะครับนู่นน่ะ สุดแปลงที่ดินเรานะครับประมาณ45ส่วนด้านซ้ายมือที่ติดกับแปลงเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับเนี่ย จากต้นยูคาเนี่ยเลาะเข้าไปเนี่ยนะครับ เป็นทิวไปเนี่ยนะครับประมาณ285นะครับส่วนทิศนะครับถ้าเราหันหน้าเข้าที่ดินเนี่ย ด้านนี้เลยที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นทิศตะวันออกนะครับ อยู่บนทางเนี่ยเป็นทิศตะวันตกซ้ายมือเป็นทิศเหนือขวามือเป็นทิศใต้นะครับผมแปลงนี้จะออกต่ำๆกว่าถนนนิดนึงนะครับมันต่ำไม่เยอะ เดี๋ยวผมให้ดู นะครับ มันต่ำกว่าถนนนิดนึงมันต่ำไม่เยอะแล้วครับเนี่ย นะครับ ต่ำนิดนึง นี่ครับ ตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านนะ เห็นเพื่อนบ้านไหมครับนี่ไม่เปลี่ยวนะครับ มันไม่เปลี่ยว ดินตรงนี้เป็นดิน ดินร่วนปนทรายนะครับผม นี่ครับนู่นแปลงที่ดินเราก็จะไปสุดต้น ตาลขวามือก็จะเป็นต้นมะม่วงอยู่ในที่ดินเราอะนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นแนวยาวไปเงี้ยครับ ไปตลอดเลยส่วนทางซ้ายมือก็จะเห็นเป็นหลักเขตนะครับ ที่ติดกับเพื่อนบ้านนะครับเขาแยกแยะออกเลยว่าเป็นของเพื่อนบ้านนะครับ นี่ไฟฟ้าประปามีนะครับ ทางคอนกรีตเป็นทางสาธารณประโยชน์เข้าหมู่บ้านนะครับ ผ่าน แปลงนี้ก็โอเคนะครับสนใจก็ลองทักเข้ามาดูนะครับ เพราะมันไม่เปลี่ยวแปลงนี้นะครับแล้วก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณ1,800,000ยกแปลง7ไร่เป๊ะๆเลยนะครับโฉนดครุฑแดง โอเคใครสนใจก็ ท่านใดสนใจก็ลองทักเข้ามาหาผมนะครับ 061-478-2939 หรือ ID Line ผมก็ 061-478-2939 เช่นเดียวกันนะครับคุณเอกนะครับ โอเคผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ